แล้วก็ภายหลังจากที่ได้ฟังคำพิพากษาลุงพลตั้งโต๊ะแถลงเนี่ยเราเห็น FC นะคะเอาดอกไม้มาให้กำลังใจ จริงๆ ถ้าย้อนไปดูบรรยากาศหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารเนี่ยเกือบจะหวิดวางมวยกันค่ะคุณผู้ชม เพราะอะไร เพราะมีฝั่งหนึ่งเอาดอกไม้มาให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตนเหมือนกัน ก็คือปู่มหามุนี แต่ดอกไม้ที่ปู่นำมาเนี่ยมันเป็นดอกไม้คล้ายพวงหรีด ก็เลยเกิดการปะทะคารมกันดุเดือดแบบนี้ค่ะ
เรียนแล้วใช่ไหมโตแล้วมีลูกมีครอบครัวแล้วคุณมาทำแบบนี้ทำเพื่ออะไร
สมควร ทำไมอ่ะทำไมมีครอบครัวแล้วมันไม่ทำไม่ได้เลยครับ
ทำไมล่ะครับ
ก็ทำไมล่ะครับ
อย่านักเลงไม่เอานี่มันหน้าศาล
ไม่ผมไม่มีนักเลงนะครับ
คุณทำนี้คุณทำไม่ถูก
คุณเข้ามาในที่ของผมครับผมห้ามครับ
ที่ตรงไหนนี่มันสาธารณะ
ก็สาธารณะก็มันอยู่กับผม
คุณน่ะมาหมิ่นประมาทเขาคุณมาดูถูกด้อยค่าเขานะ คุณทำอย่างนี้คุณทำไม่ถูก
นะครับ
คุณทำถูกไหมคุณคิดว่าคุณทำถูกไหม
คุณจะทำถูกไม่ทำถูกผมไม่รู้ผมมาด้วยใจแค่นั้นคุณจะชอบไม่ชอบมันไม่สิทธิ
ใจคุณไม่บริสุทธิ์ใจคุณไม่บริสุทธิ์
อ้าวไม่บริสุทธิ์ถ้าบริสุทธิ์แล้วเป็นไงอ่ะ
คุณเคยมีบาดแผลเยอะนะคุณนะ
อ้าวบาดแผลคืออะไรบาดแผลคืออะไร
มีอะไรไปบ้างอะ
เอาแจ้งมาดิผมก็อยากรู้ผมเป็นคนไทยผมไม่รู้เรื่องเลย
บวชก็เรียนบวชเรียนบวช
มีบาดแผลอะไร
นักข่าวก็พยายามห้ามนะคุณผู้ชมฮะแล้วดูดอกไม้ที่ปู่มหามุนีเอามาให้ปู่มหามุนีบอกว่าไงรู้ไหมฮะคุณนุ่นมันเป็นดอกไม้ฝรั่ง
ค่ะ อ๋อ
ฮะมันเป็นดอกไม้ฝรั่งมันก็เลยเป็นแบบนี้ฮะคุณผู้ชมฮะดอกไม้ฝรั่งแต่เอ๊ะทำไมมันมีช้อนด้วย
โอ้ ทรงอะเนาะทรงมันคล้ายๆพวงหรีดนะคะ FC เขาก็เลยไม่โอเคนะคะเรียกว่าเสียงดังเถียงกันสนั่นหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารค่ะเพราะปู่มหามุนีนายชัยรัตน์ยอดพรหมนำดอกไม้ลักษณะคล้ายพวงหรีดเนี่ยนะคะมีกระดาษพิมพ์ข้อความด้วยว่าให้กำลังใจลุงพลป้าแตนพอแฟนคลับเนี่ยเขารักของเขาไงทีมยูทูบเบอร์ก็รักนะคะ
ครับ
พอมาเห็นเนี่ยไม่พอใจไปดึงป้ายออกจากวงดอกไม้เนี่ยนะคะแล้วก็เอาไปให้ตำรวจที่อยู่หน้าศาลแล้วก็บ่นพึมพำค่ะว่าตำรวจเนี่ยปล่อยให้มายืนที่หน้าศาลได้ยังไงทำไมไม่ตรวจสอบไม่สบายใจที่เห็นป้ายแบบนี้จากนั้นก็เกิดการโต้เถียงกันนักข่าวเนี่ยหน้าที่หนึ่งฉันก็ต้องทำข่าวแต่อีกบทบาทหนึ่งก็คือต้องเป็นคนกลาง
ใช่ วิทย์จะวางมวย
ห้ามศึกกันหน่อยนะห้ามหน่อยนะคะไม่ให้ทะเลาะกันทางฝั่งปู่มหามุนีเนี่ยบอกว่าเอาทำไมมาทำลายทรัพย์สินของผมแบบเนี้ยถ้าไม่ชอบเนี่ยก็ไปแจ้งความเอาผมเนี่ยเจตนาบริสุทธิ์ข้อความก็เขียนอยู่ไม่ใช่หรอว่าให้กำลังใจไม่ได้ตั้งใจจะมาก่อความวุ่นวายเลยนะคะแต่ฝั่งแฟนคลับบอกว่าปู่ทำแบบนี้มันเป็นการด้อยค่าลุงพลไม่ให้เกียรติกันก็โต้เถียงกันนานเกือบ5 นาทีค่ะสุดท้ายนักข่าวจับแยกย้าย